ขายที่ดินแปลงเล็กๆที่ติดถนนดำ พื้นที่ในเขตของสระแก้วนะครับ ครับสวัสดีนะครับผมพัฒนานะครับจากเพจที่ดินปราจีนบุรี แล้วก็ช่อง YouTube ที่ดินปราจีนบุรีนะครับ ครับวันนี้เช่นเคยเลยนะผมพาลูกค้ามาชมพื้นที่แปลงที่จะขายกันนะครับ ครับวันนี้นะผมพาลูกค้ามาชมพื้นที่ในเขตของตำบลศาลาลำดวนนะครับผมอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้ว ที่ดินแปลงเล็กๆนะครับผมที่ดินเนื้อที่1งานกับอีก88ตารางวา แปลงนี้หลุดขายฝากมานะครับผมเป็นพื้นที่ติดถนนดำเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับครับเชิญรับชมครับ ครับก็มาชมพื้นที่แปลงที่จะขายกันเลยนะครับ ครับที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ 1 งานกับอีก 88 ตารางวานะครับ เป็นพื้นที่ในเขตของตำบลศาลาลำดวนนะครับผมอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้ว ที่ดินแปลงนี้นะผมติดถนนดำเลยนะผมถนนดำเส้นนี้น่าจะเป็นเส้นที่ ไปบ้าน คลองสำอางใต้นะครับผม ก็ตรงนี้ก็จะเข้ามาจากถนนเส้น 33 เส้นสุวรรณสอน มาจากศาลาลำดวนนะผมซึ่งถนนที่ดินแปลงนี้นะผมก็จะเข้ามาจากถนนเส้น 33 เส้นสุวรรณสอนอยู่ราวๆประมาณสัก 4-5 กิโลนะครับผมนี่นะพื้นที่บริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านเลยนะครับ ก็มีเขตนี้ก็จะมีบ้าน พักอาศัยอยู่ห่างกันสักหน่อยนะครับผมเนื้อที่แปลงนี้นะผม หน้ากว้างแปลงนี้นะผมก็จะอยู่ราวๆประมาณสัก 14-15 เมตรแปลงเล็กๆนะครับผมแล้วก็ลึกเข้าไปอยู่ราวๆประมาณสัก 50-60 เมตรเลยนะครับพื้นที่เราก็คือแปลงนี้เลยนะครับที่ลูกค้าเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะติดกับบ้านพักอาศัยหลังนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมเป็นพื้นที่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านนะครับ นี่นะครับผมแปลงที่จะขายนะครับผมแปลงนี้เลยนะครับก็จะติดกับบ้านหลังนี้เลยนะครับ เป็นในเขตชุมชนในหมู่บ้านนะครับที่ดิน ก็จะอยู่ต่ำกว่าถนนอยู่ราวๆประมาณสัก 10 ถึง ไม่น่าจะเกิน 20 เซนนะครับผมเป็นเซนติเมตรนะครับผมไม่ลึกนะครับผม นิดเดียวนะครับก็อาจจะไม่ต้องถมดินก็ได้นะครับผมที่แปลงนี้ ลึกเข้าไปอยู่ราวๆประมาณสัก50 เมตรนะครับผม 50-60 เมตรเลยนะครับ ก็ติดกับบ้านหลังนี้เลยนะครับ ด้านหลังมีบ่อเล็กๆอยู่1บ่อนะครับผมก็ พื้นที่ของเราก็ กินพื้นที่ตรงนี้ไปด้วยนะครับเดิมแปลงนี้ก็น่าจะเป็นแปลง พื้นที่ ประมาณสัก 2-3 ไร่นะครับก็อาจจะมีแบ่ง ให้พี่ให้น้องกันเดิมๆน่าจะเป็นบ่อนะครับด้านหลังนะครับแล้วก็ ตอนแบ่งแยกกันก็อาจจะ เจอ บ่อด้านหลังแปลงไปด้วยนะครับ หลักเขตก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับผมตรงเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้ก็ ตรงที่ผมยืนอยู่ก็น่าจะเป็นเขตถนนนะครับที่เขาแบ่งแยกไว้นะครับ นี่นะครับ พื้นที่ด้านในนะครับผมนี่นะครับ นี่เลยนะครับผมที่เรานะครับ ก็เป็นพื้นที่ในเขตชุมชนในหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้ก็ถนนลาดยางนะครับ ถนนดำเลยนะครับ นี่นะผมคร่าวๆนะผมที่แปลงนี้ ก็ถือว่าเป็นแปลงเล็กๆเหมาะทำบ้านพักอาศัยนะครับ เนื้อที่ 1 งานกว่าเกือบ2 งานนะผมที่แปลงนี้ 1 งานกับอีก 88 ตารางวานะครับ ก็มาดูราคากันนะผมที่ดินแปลงนี้เราขายอยู่ที่ ยกแปลงเราอยู่ที่ 450,000 บาทนะครับผมซึ่งราคานี้ก็ยังสามารถต่อรองพูดคุยกันได้อีกนะครับ นี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะผมที่เบอร์ 066 156 5963 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์คือ 064 946 9789 นะครับ พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรีนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ ในแปลงต่อๆไป ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับผมช่อง YouTube IG แล้วก็ TikTok นะครับ ก็ยังไงก็ฝากพิจารณาซื้อขายที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ